อืม รสชาติหวานอะหวานกลมกล่อม เดี๋ยวเราต้องใส่ผักด้วยนะมีผักเขามีให้ ทดลองก่อนนะ ก็น่าจะเป็นพวกใบมิ้นท์แล้วก็ อะไร ผักลงจานบ้านเราเรียกผักลงจาน แล้วเราจะปรุงก็จะมี พริกนะพริก ใส่เข้าไปหน่อย ก็จะเผ็ด ที่นี่นะเขาไม่ไม่ใช้มะนาวนะเขาใช้ส้มจี๊ด บีบไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาเม็ดออกทีหลัง เม็ดพริกออก แล้วมาดูเครื่องปรุงตรงนี้นะมีอะไรบ้าง พริกเผานะ เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อันนี้กะปินะทุกคนสีสวยอะสีม่วง อันนี้น้ำส้ม เออน้ำส้มกับพริกดองใส่ กับกระเทียมนะ เราจะปรุงยังไงก็ได้นะแล้วแต่เราเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า เอวี่ก็ปรุงมั่วๆไป ใส่พริกไปก็รสชาติเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวรสชาติเหมือนต้มยำเนี่ยเพราะเราใส่พริกสดไปกับเอ่อ ส้มจี๊ดนะส้มจี๊ดใช้แทนมะนาว เดี๋ยวชิมคำแรกก่อนนะ อืม อร่อย มีเต้าหู้ด้วยนะ เต้าหู้ทอด ลูกชิ้น เส้นนี่ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามเนาะ มีหนังหมูเหมือนแคบหมูบ้านเรานั่นเอง อันนี้น่าจะเป็น อะไรเนี่ย หมูยอหมูยออร่อยอร่อย